สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ สวัสดีหนึ่งคลิปนะครับมานั่งกับอาวสูงเป็นตะสังวันนี้
สวัสดีคร
คัรับมาเบิงทีมงานเฮาติดตั้งเวที
บ แม่งครับ ติดตั้งเวที
ติดตั้งฉาก
ตั้งฉาก
บ่แม่นเวทีหรอกติดตั้งฉาก
ตั้งฉาก
นะครับแม่บุ๋มนำลูกๆนำทีมแม่บุ๋มนะครับมาดูฉากก่อนที่เราจะ
เปิดทำการจัดเปิดทำการแสดงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา
เปิดวง เปิดวงเปิดฤดูกาล
ครับผม
เปิดวงเปิดฤดูกาลในวันที่ยี่สิบเอ็ดใกล้สิฮอดนี้แล้ว
เปิดฤดูกาล
อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับพี่น้องนี่ยืนนั่งอยู่นี่คือเทิงเวทีของหนูพานวิเศษศิลป์ปีนี้อยู่สำนักงานข้างหลังนี่เป็นสำนักงานหมอลำเฮานะครับบ้านอัน
อาทิตย์กว่า
น้องบัวน้อย
บ้านหนองบัวน้อยตำบลหนองตูมนะครับอำเภอเมือง
อืม อำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่น
ครับพี่น้องวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เชิญชวนพี่น้องมาเบิ่งหมอลำนำกันหลายๆเด้อ
ครับผมกำลังใจเป็นกำลังใจลูก
เปิด เปิดวงปีนี้
ปีนี้
มีหยังเสื้อไผ่หลายแนว
ชื่อแนว
นะครับหลายอันหลายแนวครับพี่น้องจะได้กลับมาเบิ่งนำกันครับอยากให้มาเบิ่งหน้างาน
หนางาน
ขันมาบ่ได้อีหลีก็สามารถรับชมได้ที่ไลฟ์สดผ่าน
ผ่าน
ผ่านทางเพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับรับชมได้ชมฟรีไม่มีค่าบัตรไม่มีกลุ่มไม่มีกลุ่มปิด
เพจหมอลำ เที่ยวฟรี เที่ยวฟรีชมฟรี
อ่าเที่ยวฟรีชมฟรีอยู่นี่ก็มาฟรี
ครับผม
นะครับอ่าบ่มีค่าบัตรนะครับหน้างานบ่มีค่าบัตรเขามาเบิ่งฟรีเลยพี่น้อง
ฟรีตลอดงานนะครับ
นี่นี่นี่พี่น้องสถานที่เฮาเห็นบ่ครับ เดินนี่บรรจุคนได้เป็นหมื่น
ครับผม
นะครับบรรจุคนได้เป็นหมื่นครับเดินนี่นะครับอันนี้ถนนใหญ่เนาะอาจารย์เนาะ
ถนนไง
ถนนเส้นนี้
ทางผ่าน
เส้นนี้ไปใส่ก่อนทางนี้
ไปบ้านโคกศรีครับโคกศรีเขาขอนแก่น
บ้านโคกศรี เออทางนี้ไปพระธาตุขามแก่น
ทางนี้ไปพระพระพระขามแก่น
นั่นแหละครับพี่น้องนะครับจุดจุดเฮาอยู่นี่ก็คือบ้านหนองบัวน้อย
บ้านหนองบัวน้อย
เพราะฉะนั้นแหละพี่น้องขันสิมากะเรียนเชิญนะพี่น้องเด้อ
เรียนเชิญเรียนเชิญพี่น้อง
ฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่างเริ่ม
ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นบัตรเข้างานไม่มี
ไม่มี
นะครับฟรีทุกอย่างเริ่มตั้งแต่
สามทุ่มขึ้นไป
สามทุ่มตรงเป็นต้นไป
เป๊ะเป๊ะ
จนสอดแจ้ง
นะครับ ไปทอดแจ้ง
นะครับใครที่จะ
สว่างตาเลย
สว่างค่าตาเลยใครที่อยากจะมาให้กำลังใจก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาได้
อ่า ก็ มาได้ ครับ
นะครับหรือว่าใครอยากให้อะไรคล้องคอสองคนก็สามารถคล้องได้
คล้องได้เปิดมาไล่มาไล่ออนไลน์
โมเมนต์มาไร
ฮะ
เบาอยู่ในโมเมนต์มาไรเดี๋ยวนี้
ไม่ยัง
คล้องกี่กระปอมไหม
โอ้ย
เฮ้ย หน้าตาจังสิมีมาไรนะเพิ่นอยู่ที่เฮา
เอาอาจจะ
โอ้ย
อาจเพิ่นให้ชุดดอกคนสงสารเมตตา
แก่นาลา
แก้หนาละ
โอ้สงสารเมตตาอันกูเบกา
<laughs>
จักสิได้นะเพิ่นเวลาได้บ่ได้ก็สร้างว่าแต่ให้พี่น้องมาให้กำลังใจ
เออ แม่งครับ
อืมเรื่องมาหลอกมาไล่บ่ได้ครับบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง
โอ้ยอย่าให้ไหมล่ะเพิ่นจะให้อยู่
เว้าถึงว่าเหงื่อเข้าตามันฮ้อน มื้อนี้ทีมงานของน้องแดนเซอร์เฮาปล่อยพัก
ปล่อยผักพักผ่อน
ก็เลยเป็นเป็นสิ่งเงียบๆแน่
พักผ่อน
นะครับเดี๋ยววันที่สิบห้าเออวันที่สิบห้า สิบห้านี่สิเขามาครบเบิดทุกคนวันที่สิบหกเราจะบวงสรวง
กบ บวงสรวง
วันที่สิบหกนะพี่น้องเด้อเราจะบวงสรวงกันบนเวที นะครับวันที่สิบหกเราจะขอขมาเวทีบวงสรวงเกี่ยวกับการเปิดฤดูกาล
เปิดฤดูกาล
เนาะเอาเนาะเพราะว่าวันที่สิบหกมันเป็นเรื่องงามยามดี
นี่ก็ยังดี
นะครับแม่บุ๋มพอออดพออูดพอตาย
แม่งครับ
นะครับพอโจ
วันที่เปิดบวงสรวง
อืมเพิ่นเบิ่งเรื่องงามยามดีแล้วมันตรงกับวันที่สิบหกวันครูพอดี
วันครู
อืมก็เลยว่าสิเปิด อ่ายังก็เขาจะเอิ้นเปิดเลิกเปิดเลิกเปิดเบิกบุญเบิกเลิก
เบิก
อ่าเบิกเวทีเบิกอันนี้ละนะครับวันที่สิบหก
เปิด ปฐมฤกษ์
อืม
เออนั่นล่ะ
อ่า อันมัธยมมาเลิกว่าได้ติ
บ่
มันเป็นอย่างสูงบวช
สวด
เด้ แม่บุ๋มลงหัวกวน
มหาลัยโอ้มหาลัย
มหาลัย เออเปิดเลิกเปิดใช้เออเบิกฟ้าเบิกดินเบิกสุแนวละ
เอามือเอาใส่
อืมให้พี่น้องป้องปลายเฮามาเบิงน้ำกันหลายๆนะครับให้ประจักษ์สู่สายตาอาจจะภาพเจ้าการเจ้างานก็ให้ลังลอยรวยเข้าตัวบัดนี่
เออ
พอเปิดวงแล้วก็เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานกับรวยรวยเข้ามาสันตัว อืม เอานี่คือบรรยากาศบนเวทีเดี๋ยวเบิ้งทั้งหน้าก่อนบัดนี่นี่ครับพี่น้องครับแม่บุ๋มกำลังขึ้นมาเบิ้งกับลูกๆนะครับเพิ่นสิจัดฉากตัว แม่เพิ่นสิจัดฉากนะครับกับ ลูกๆทีมงานนะครับแอดมินแน่น้องๆแดนเซอร์ที่บ่ได้กลับบ้าน นะครับ ก็อยู่นี่ก็หลายท่านอยู่นะครับ เอาสูงก็จับจันลอยก็มานั่งเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่นี่แหละนะครับเฮ็ดน้ำเพิ่นบ่เป็นดอกแต่มานั่งเบิ่งน้ำเพิ่น
นั่งเบิ่ง
พี่ฉากตั้งหลังพี่ก็ขึ้นเลย
บ่แม่นให้กำลังใจเพิ่นตัว
เออ ฉากตั้งหลังก็ขึ้นแล้ว
เสร็จแล้ว
นะครับ เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งข้างล่างซองเข้ามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อ เดี๋ยวกระโดดลงไปข้างล่างก่อนพี่น้องนะครับเออ ค่ำแล้ว นะครับชีตาเวนตกดินก็เลยจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องดู นะครับนี่ขั้นไฟขั้นหนานะครับ ตอนนี้สิเฮ็ดฉากนะครับ เฮ็ดบังอายเฮ็ดฉากเฮ็ด ให้มันแมทชิ่งกันนะครับตอนนี้ออกแบบ สากลเดี๋ยวลงเอาลงได้ป่ะ มีย่อยรถ <laughs> ได้ป่ะพี่น้องลงไปเบิ่งทางหน้าก็ได้ครับเด้อ นี่ไปเบิ่งทางหน้าพุ่นจังสิได้เห็นนี่ครับเดินสถานที่ที่เฮาจะ ให้พี่น้องมาเบิ่งหมอลำนะครับ เนี่ยลงมาข้างล่างดินเริ่มแห้งแล้วได้เอา ดินแห้งแล้ว
ยังละเจ้
เออ
จะเบิ่งละเจ้
นี่ได้เหยียบอยู่นี่ เหยียบอยู่นี่แห้งแล้วนี่ คันฝนเศร้าตั้งแต่มื้อนี้จนฮอดมื้อเปิดวงนี่สบายไงกุบทีบบัดนี่
ยังไง
หูดังนี่แล้วไง <laughs> เอาเปลี่ยนสองแผ่นนี่ เฮ็ดจังไดนี่คือบ่ขึ้น
เพิ่นมาท่านเพิ่นมาท่านเออ
โอ้บ่ทันแล้ว
บ้านได้แล้วครับ
นี่ โอน นะครับนี่ฉากขึ้นเป็นบางส่วนแล้วนะครับตอนนี้เวทีเรา ก็ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่แอดมินเพจเพิ่นลงไว้นะครับตอนนี้ทางด้านเวทีฉากเสือเข้ากับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวใกล้ๆมือกะทีมงานไฟเฮาก็สิเอาขึ้นจอ แอล อี ดี ก็สิเอาขึ้น นะครับระบบเครื่องเสียงก็จะมา รถเครื่องเสียงเราก็จะมาจอดเทียบข้างสองฝั่ง ไฮดรอลิกยกขึ้นปื๊ดๆเลยนะครับนี่ แล้วย่างไปไกลๆพี่น้องมาก่อน นี่ครับพี่น้องเขาย่างมาสิไกลๆเนี่ยหนักจากหน้าเวที นะครับเวทีก็สวยมากเลยนะวันนี้ ปีนี้เวทีฉากก็เป็นแบบเรียบง่าย สบายตานะครับ ระบบฟืนไฟก็ แบบจัดเต็มนะครับ เน้นฟืนไฟในปีนี้เพราะอุดเรากำลังจัดเฮ็ดไฟบักยางงามเลยพี่น้อง นะครับ ดินก็เริ่มแห้งแล้วล่ะพี่น้องนะครับนี่ ดินเริ่มแห้งแล้ว สามารถปูสาดปูหยังนั่งได้แล้วครับนี่ บางงัน อาทิตย์ก่อนนี่ยังเปียกๆอยู่เพราะว่าฝนตกเลงเนาะช่วงนั้นเนาะช่วงนี้ฝนกะอันนี้แน่ละล่ะ นั่นครับถนนถนนนะครับเด้อนั่น สุดอันมองต้นไม้นี่คือถนนนะครับนี่มีสายไฟเห็นบ่ครับ เนี่ยคือถนนเส้นนี้ นะครับมองจอดรถจอดล่าร้านค้าร้านขายกสิมานี่ถนนใหญ่อยู่หันพี่น้องนะครับอันนี้มันเป็นซอยครับซอยเข้ามา ปืดไปพุ่นนะครับแล้วก็อ้อมไปพุ่นแล้วก็มาซอยนี่นะครับ ซอยนี้ มาหลังเวทีนะครับ เนี่ยบรรจุคนได้เยอะนะครับ อ่าเนี่ย ถนนรถวิ่งอยู่นั่นนะครับนะปืดๆอยู่นั่น อ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กาสิ ถ่ายคลิปเวทีสู่พี่น้องเบิงเชิญชวนพี่น้องมาเบิงมือเปิดวงเปิดฤดูกาลวันที่ยี่สิบเอ็ดได้พี่น้องเด้อนะครับทีมงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นิวเจนว่าสันเอาสูงแล้วว่า นะครับปีนี้ เสื้อไผ่หลายอันหลายแนวอยู่ว่าสันนะครับสิเป็นแนวไหนมาเบิงน้ำกันพี่น้องนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเอาสำหรับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดียามมื้อแลงข้อตกกอซอ อ่าวสู
มันยังอีกไปเนี่ยสวัสดีครับ
งไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> โอ้บรรยากาศยามมื้อแลงหลังเวทีหนูพานวิเศษศิลป์